โอ้ ขาดหนูกำลังงงอยู่กำลังงงลองปล่อยดูลองปล่อยดู 1 2 3 1ไป
YimYam TV สวัสดีค่ะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่น
รู้จักของเล่นชิ้นนี้หรือเปล่าว่าคืออะไร
ไม่รู้จักค่ะ ไม่รู้จัก
วันนี้แม่ปุ๋ยนะคะมีของเล่นนี่เลยค่ะ มันเรียกว่า pop it ท่อ
ฮะ Pop it เหรอ
pop it ท่อ เด็กๆรู้จักหรือเปล่า มันเล่นได้หลายแบบนะดูนี่ไงเล่นแบบคล้องนิ้ว
มันเชื่อมต่อกันได้ด้วย
เล่นเชื่อมต่อกันก็ได้ หมุนเป็นอย่างนี้ก็ได้ หมุนเป็นเกลียวเกลียวอย่างนี้ก็ได้
แม่ปุ๋ยขอคนละสองกล่องได้ไหมขอคนละสองกล่องได้ไหมฉันอยากได้ชิ้น
มีหลายสีด้วย เด็กๆแกะดูได้เลย
มันได้เหมือนกันมันได้ครบ
เป็นแบบไหนค่ะ เนี่ยมันหมุนแบบมันหมุนเกลียวหมุนอะไรยังไงก็ได้ มันเป็นของเล่นปลายเปิดนะคะ ลองแกะดูไม่รู้ว่าหนูยิ้มหนูแย้มจะชอบหรือเปล่านะ แกะเลยแกะเลยพร้อมหรือยังคะ
พอแล้วค่ะ
แกะเลยโยมันเป็นแบบนี้เหรอ แท่งๆแบบนี้เหรอ
เสียง pop it เลย
โอ้ อ๋อ มันติดเป็นแบบนี้ได้
เก็บก่อน
แล้วอ่ะ
และยิ้ม
ดึงอีกดึงอีกดึงอีกค่ะ
จะทำให้มันใหญ่กว่าเดิม
อุ้ยรูใหญ่กว่าเดิมได้เหรอคะ
ได้ค่ะแม่ปุ๋ยดู
โอ้ ดึงแบบนี้ได้ด้วยค่ะ
แม่ปุ๋ยดูดิ
อ๋อ เป็นแท่งๆแบบนี้ก็ได้
มันจะต้องกดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน
อ๋อ มันมีแบบสามารถต่อด้วยต่อด้วยกันได้
ต้องกดให้ไป ติดตรงนี้เลย
โอ้โห ขาดไหม
หลุดไม่ขาดไม่ขาดหลุดเฉยๆค่ะก็ไม่เป็นไร
ขาดไหม ไม่ขาดเหรอคะ โอ้มันงอแบบนี้ได้ หนูยิ้มลองปล่อยมือดูสิมันกลับคลายเหมือนเดิมไหมเฮ้ย ไม่กลับคลายเหมือนเดิม ไม่ตรงด้วยนะ มันงอมาเรางอแบบไหน มันก็งอแบบนั้นเลยอ่ะ เฮ้ยเจ๋งมากอ่ะ
โอ้ยสีเหลืองไปแล้ว
เฮ้ยเหมือนขนมปังเลย
ของเล่นที่เสียง
เราเล่นอะไรได้บ้างคะ เราเล่นอะไรได้บ้างเนี่ย
ดูสิ
โอ้
สีฟ้าลงไป
คือตรงข้างบนนะคะ มันก็จะแบบเล็กๆมีไว้สำหรับต่อได้ด้วยค่ะ แล้วมันเล่นอะไรได้อีกคะ มันเล่นอะไรได้อีก ว้าว ว้าว มาดูสิ เด็กๆจะหนูยิ้มหนูแย้มจะทำอะไรบ้าง โอ้โหสร้อยคอยักษ์ สร้อยคอยักษ์ ดูหนูยิ้มหนูแย้มนะ จะเล่นอะไรยังไง จะคิด เขาเรียกว่า create นะ create
F
ออกแบบ
F
เป็นอะไร
เข็มกลัด
อ๋อ เข็มขัด
Yes ว้าว
ว้าว นี่สร้อยคอแล้วนะ มีเข็มขัด <laughs> มีอะไรอีกเข็มขัดแล้วก็อะไรได้
ข้ามมันใช่ค่ะ
ว้าว ข้อมือได้ด้วยเหรอ ได้เหรอ ต้องให้หนูแย้มใช่หรือเปล่า ต้องให้อีกคนนึงช่วยไหม มันจะขยายได้เหรอใส่ข้อมือเราอ่ะ ว้าวข้อมือ โอ้โหดูยิ้มออกแบบเครื่องประดับ ข้อเท้า
เล็บ
ข้อเท้าด้วยเหรอโอ้โหเจ๋งมากเลยอ่ะ
สองข้าง
อ้าวสองข้างข้อเท้าสองข้างค่ะ ข้อแขนข้อแขน
โอเค
แล้วก็ แขนแขนแขน โอ้โหไหนดูจุดเครื่องประดับที่ตัวเองออกแบบแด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 โอ้โห มีตั้งแต่สร้อยคอ มีกำไลสองข้างมีเข็มขัดแล้วก็มีอะไรนะกำไลข้อเท้าด้วยเจ๋งอ่ะเอาออกได้ไหม ว้าว
ฉันขอร่วมมือกับเธอได้ไหม
ทำอะไรกันหรอ
ไม่ให้ดูยังไม่ให้ดู
ยังไม่ให้ดูเหรอคะต้องระวังระวังมันก็จะมีเป็นจังหวะมันอยู่ นี่ โอ้ยมันดังเสียงป๊อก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 เสียงกรอบๆเนาะเหมือน pop it เลยอ่ะ
ฉันจะเป็นคนถอดสีนะ
จึ๊บโอ้ ต่อละต่อละ เดี๋ยวมาโชว์กันนะ พร้อมหรือยังจะพร้อมจะโชว์หรือยังคะ
มันยาวเกินฉันต้องขึ้นบนบันได
ยาวมาก ว้าว ยาวไปไหนเนี่ย ยาวมาก ว้าว สุดยอดเลย ขึ้นไปข้างบนแล้วอ่ะ
ขึ้นไปดึงขึ้นไป
โอ้
แล้วจะมาจับให้
นี่โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
ต้องเอาลงมาดึงข้างล่างค่ะ
ดึงขึ้น
หนูยิ้มหนูยิ้มขาหนูยิ้มเราต้องดึงของเราข้างล่าง
โอเค
นี่ เอา ขาดเลย ขาดเลย ยาวมาก
ปล่อยก่อนสนามแล้วป้าจะลงปล่อยลงไป
อ๋อโอเคไปเราไปรอที่นอกสนามกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วก็ สวมรองเท้าค่ะ
วันที่จิปปโจ
พ่อปอมจะให้เราที่สนามป๊อป ไปเลยยาวไหมลงดูนะ พ่อบอมยาวไหม
ป้าจับตรงปลายแล้วก็ปล่อยแล้วจับ
โอ้โห ยาวเลยไปเลย
เด็กๆดึงมาดึงมาดึงมาเบาๆต้องดึงเบาๆเดี๋ยวจะขาด ทางนี้สิคะดึงมาตรงนี้ หนูแย้มหนูยิ้มดึงมาตรงนู้น
อยู่ตรงนี้แล้วก็ไปตรงนั้น
หนูยิ้มหนูแย้ม ดึงมาตรงนู้นค่ะ
หนูแย้มอยู่ตรงหนูแย้มอยู่ตรงนั้นแล้วให้หนูยิ้มวิ่ง
หนูยิ้มหนูยิ้มไปตรงนู้นเลยที่ก๊อกน้ำเราเลย ใช่ตรงนู้นเลยโอ้โหยาวมาก
สุดแล้ว
โย่ พ่อบอมปล่อยลงมาเลย
อ่ะปล่อยแล้วนะ
1 2 3โอ้ โอ้โหเป็นงูเป็นเลยเลย หนูยิ้มเดี๋ยวเราจะทำเป็นก้นหอยนะ
โอเค
ม้วน
ช่วย
โอ้โหดูสิ
ถ้าเกิด
เลื้อยเต็มสนามเลย เลื้อยเต็มสนามเลย
ตรงกลางกดไว้
กดไปกดไป ม้วน แล้วก็พลิกมาอย่างนี้ค่ะพลิกมาพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาอย่างนี้ได้เห็นไหมคะ นี่ใช่อย่างนี้เลย
ปล่อยวู้ฮู้
พลิกไปพลิกมา เราไม่ดึงนะคะเราก็ต้องปล่อยนิดนึง
โอเค
หนูแย้มออกไปเร็วหนูแย้มไป จีจี้อย่านะ
ไปเลยไป
เย้ เสร็จแล้ว จีจี้ไม่นอน
นี่ เข้ามา
ไม่เป็นหนูกำลังงงอยู่กำลังงงลองปล่อยดูลองปล่อยดู
วงเละเทะหมดแน่
ลองปล่อยดู กำลังดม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 แม่ปุ๋ยว่าเดี๋ยวมันจะกัดขาดปะเราเอาเข้าบ้านดีกว่าโอ้โห หนูแย้มยังกับเป็นนักดับเพลิงเลยที่แบบแบกเขาเรียกแบกสายน้ำอ่ะ
เลมอนเดินตามนะเนี่ย
มา เราจะมาแกะเล่นอันอื่นกันต่อนะคะเราจะเล่นแบบไหนดีโหเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตลอดเลยอ่ะ เสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตลอดเลย
มันเหมือน pop it ไงเสียง
เนาะถึงว่ามันเรียกว่า pop it ท่อไงแกะออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ออกแบบแต่ละคนนะออกแบบเลยนะ
เดี๋ยวกำลังจะ create ด้วยเก้าอี้
อ๋อนี่คือเก้าอี้สองตัวประคบกันนะ
Yes ฉัน create ก่อน
หนูแย้มจะออกแบบหนูยิ้มก็จะออกแบบอะไรไม่รู้เห็นไหม นี่ โอ้โห โอ้
ว้าวนี่แหละเกี่ยวไว้
ม้วนม้วนเลย
โอเคแล้วคนก็
โอ้ดูหนูยิ้ม
ว้าว อุ้ยดูสไลเดอร์หนูแย้ความคิดสร้างสรรค์
เย้ย อะไรหรอ โอ้โห ที่เราไปสวนน้ำหรือเปล่า โอ้โหยาวมากเลื้อยไปก็เลื้อยมา
ขึ้นขอยืมได้ไหม
โอ้หนูยิ้มอันนี้คือเป็นโซ่เลยนะเนี่ย
โซ่สไลเดอร์
โซ่ยักษ์เลยอะหนูยิ้มเลยสิ
เนี่ยมันจะวนแล้วก็วนไปข้างหลังแล้วก็ลงมาแล้วก็วน
หนูยิ้มต่ออีกค่ะ หนูยิ้มต่ออีก
มา โอเค
เอาสีอื่นบ้างสีสลับสีกันไปสิ โอ้โหโซ่ยักษ์เลยอะ
ใช่
โอ้หนูยิ้มยาวมากตอนนี้มันเหมือนจะไม่เหมือนสไลเดอร์แล้วนะคะ ตอนนี้มันเหมือนงูรัดเก้า มากกว่าค่ะดูสิมันเหมือนงูรัดเก้าอี้มากกว่าค่ะ
ไม่มันลงมาข้างล่างแล้วก็เราจะกลับหัว
นั่นไง
ขึ้นไปแล้วก็หมุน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 
เออ
เอ้ยดู อย่าให้มันตกลงมาข้างล่าง
เออให้ตกลงมา
ข้างล่างเป็นน้ำข้างล่างเป็นน้ำยิ้มยังไม่สิ้นสุดอีกนะเนี่ย
อ๋อข้างล่างเป็นน้ำเป็นสวนน้ำ โหแม่ปุ๋ยว่าน่าจะพอแล้วค่ะเพราะว่าสไลเดอร์เราแน่นมากๆเลยสามารถดึงได้แล้วโซ่ล่ะคะเราสาทำโซ่เนี่ยโซ่จะไปทำยังไงโซ่มันก็เป็นแบบสไลเดอ
สไลเดอร์โซ่
ร์ สไลเดอร์โซ่สไลเดอร์โซ่
นี่
เอ้ยปุ๋ยอยากรู้หนูยิ้มคะหนูยิ้มเราจับตรงนี้นะแล้วก็เราลองดึงมา หนูแย้มหนูแย้มดึงดึงหนูแย้มดึงหนูแย้มดึง ยาวแค่ไหน ว้าว
โซ่
กลายเป็นโซ่ยักษ์เรามาต่อกันกลายเป็นโซ่ยักษ์ได้เลยอ่ะ
นี่ใช้นี่
กลายเป็นโซ่ยักษ์ หนูยิ้มจับนะหนูยิ้มจับอีกด้านหนึ่งหนูยิ้มจับอีกด้านหนึ่งค่ะ เตรียมตัว ยาวมาก เอ้ยแม่ปุ๋ยอยากลองดึง อันใหญ่นี้มากเลยเราจะหุบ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 มันแล้วก็จะดึงเส้นใหญ่
โอเค
อีกรอบ โอ้โหกรอบๆมันเสียงเหมือนกรอบๆนะดูสีเขียวนะสีเขียวเห็นชัดมาก
ดูติดกันมากดูสิ
ค่ะ
ใครดึง
ไม่มีใครดึงเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันหดลงเราก็ต้องขยับขยับจากหนูยิ้มหนูแย้มอยู่ข้างๆอยู่ไกลๆกันด้านข้างนู้นข้างนี้ ไปนะตอนนี้มีแค่นี้นะมีแค่นี้เองนะยืนนะมีแค่นี้เองนะ 1
พ่อนะจำไว้จับพ่อไปนึงนะเดี๋ยวก่อน
2 3
อุ้ยตรงนี้ยังไม่เป็นอะไรเลย
เอาสไลเดอร์ของเราจะโดนแกะซะละเพราะว่าทำเสร็จแล้วนะคะสไลเดอร์ของเรา
ดูสิ
โหนั่นม้วนเป็นอะไรนั่นน่ะสวยนะดึง เฮ้ยเจ๋งอะถ้าเราแบบม้วนไปยาวๆแล้วเราม้วนเราก็ดึง
โอเค
สุดยอดเลยเราต่อเป็นเส้นยาวๆก่อนดีกว่าค่ะ ม้วนเราถึงขั้นตอนม้วนแล้วนะคะ
ต้องทำให้ตรง ยังจะต้องทำตรงเริ่มใหม่แป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อย่างนี้เหรอ
ม้วน โหสวยมากเลยค่ะ
ก็อย่างนี้ไงมันก็เป็นก้อน
โห สวยมากเลยอ่ะเป็นก้อนๆนะ เราจะมาวางข้างบนโต๊ะนะเด็กๆก็ได้ใช้กล้ามเนื้อมือนะ
Yes.
นี่ม้วนม้วนม้วน เราม้วนเกลียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำเป็นสองกองกองนี้ของหนู
แย้ม ยิ้ม
ยิ้มนะคะโชว์ของหนูยิ้มหน่อย ยาวมากๆเลยเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
ว้าว กำหนูแย้ม
ของหนูแย้มเป็นแบบนั้นเราจะดึงของหนูแย้มก่อน
วู้ฮู้
ดึงแล้วดึงแล้ว เฮ้ย หนูแย้มขึ้นไปข้างบนแล้ว ยอดสุดยอดเลย
ถ้าเราขยายเนี่ยมันได้ยาวกว่า
ใช่ค่ะต่อไป ของหนูยิ้มบ้างค่ะสวยมากเลยเนาะทำเป็นม้วนเกลียวๆแบบเนี้ย
หันยิ้ม
1 2 3ดึงไป โอ้โหอันนี้ดึงแรงจนขาดเลยสำหรับ pop it ท่อนะคะหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยมีขายในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ขอ
สำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวเราขอตัวลาไปเล่นกันต่อนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย